สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้คุณผู้ชมผมไม่ได้ทำคลิปวิดีโอสต็อกไว้เมื่อคืนนะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานผมไปช่วยทำสนามกีฬาครับจะมีการจัดกีฬากลุ่มของนักเรียนนะครับผมก็เลยแบบไปทำเต็มที่เลยแล้วก็อยู่กลางแดดนะครับเมื่อคืนกลับมาคือน็อกเอาท์เลยนะครับผมนะไม่สามารถทำคลิปวิดีโอได้วันนี้ก็เลยมาแจ้งว่าผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปตัวเต็มนะครับแต่ว่าจะมีอัปเดตรายการสำหรับวัตถุมงคลที่มาถึงให้นะครับคุณผู้ชม นะก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเมนหลักหรือว่าที่เป็นไฮไลท์ของคลิปวิดีโอที่จะทำเมื่อคืนนะครับก็คือจะเป็นเล่มนี้นะครับ เป็นมีดหมอใบครูรุ่นเทพศาสตรานะครับผมรายการที่สิบเอ็ดครับหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมนะครับคือผมเนี่ยเดี๋ยววางแป๊บนึงครับวางกล้องนิดนึงนะครับ ตั้งใจจะทำคลิปวิดีโอเล่มนี้นะครับคุณผู้ชมเนื่องจากว่า เล่มนี้เนี่ย เป็นการออกมาเพื่อหาทุนในการสร้างศาลาหนึ่งร้อยปี นะเป็นการเขาเรียกว่าไม่ใช่ว่าศาลาขออภัยพระอุโบสถนะครับพระอุโบสถหนึ่งร้อยปีนะครับโดยที่ เขาเรียกว่าเป็นการจัดสร้างมาเพื่อที่จะทำสาธารณประโยชน์นะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับคุณผู้ชม นะด้ามจับคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นองค์ของหลวงพ่อนะครับที่ ทำท่าเหมือนนั่งสมาธิอยู่นะครับผมนะตรงท้ายก็มีการต่ออักขระเช่นกันนะครับ นะ สวยงามนะครับเล่มนี้เรียกได้ว่า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเล่มที่สวยงามประทับใจผมนะนะครับใบมีดเนี่ยห้านิ้วครับคุณผู้ชมนะ นะ ใบมีดห้านิ้วฝักถ้าจำไม่ผิดจะเป็นฝักไม้สาราเก่านะครับนะนี่ครับ นะเล่มนี้ผมเปิดอยู่ที่ สี่พัน นะครับคุณผู้ชม จำนวนการสร้างน้อยมากนะครับ เล่มนี้จำนวนการสร้างน้อยมาก นะอ่ะแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะให้ดูทีละส่วนนะครับนะด้านในมีอะไรบ้าง ความพิเศษก็คือเล่มนี้ใบจะเป็นสีแบบนี้เลยครับผมมีเล่มเดียวด้วยนะครับนะ ชัดเจนคือมีการต่อโค้ดพัดนะครับเดี๋ยวผมขยับกล้องนิดนึง นี่นะครับโค้ดพัด โค้ดตัวเลขยี่สิบสามนะครับศาลาหนึ่งร้อยปี นะแล้วก็ต่อโค้ดพัดเดี๋ยวให้ดู ปึ๊บ นี่ นะชัดเจนนะครับ อ่า ทีนี้ในส่วนของอักขระคุณผู้ชมเดี๋ยวผมนิดนึงฮะ อักขระนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับด้านบนนะครับจะเป็นพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับตรงนี้คือคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะไอ้ตรงนี้โค้ดพัดแล้วก็เป็นโค้ดตัวเลข number ของมีดนะครับ ถัดมานะฮะส่วนนี้จะเป็นพระคาถามหาปราบนะครับ นะ พระคาถามหาปราบพร้อมกับบริเวณตรงนี้จะเป็นรุ่นเทพศาสตรานะครับ นะถัดมาเดี๋ยวเร็วๆนิดนึงเนาะผมอัปเดตเร็วๆให้นิดนึงนะครับนะ บริเวณด้านล่างจะเป็นยันพระรัตนตรัยนะครับก็คือในในส่วนตรงนี้เป็นยันพระรัตนตรัยนะครับบริเวณตรงกลั่นมีดด้านในนะครับผมจะมียันเทาะอยู่นะครับบริเวณตรงนี้นะคุณผู้ชม นะจะมียันเทาะอยู่ด้านในนะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะ ตรงนี้นะครับจะเป็นหัวใจยอดศิลป์นะครับจะอยู่ด้านในฝั่งนี้ตรงบริเวณตรงอ่าเขาเรียกจะเป็นก้านมีดนะตรงนี้นะครับจะเป็นหัวใจยอดศิลป์นะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นยันมะอะอุนะครับนะ นี่นะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะ ด้านบนจะเป็นยันนวหรคุณนะฮะ แล้วก็จะมีชื่อของหลวงพ่อพัดบุญญกาโมครับ ด้านบนจะเป็นยันตุ๊กตาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ แบบนี้เลย นะมีนะโมพุทธายะต่อกำกับไว้นะฮะ อ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ผู้ที่ออกแบบเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นท่านเอหรือเปล่านะครับนะผมจำได้ไม่แม่นเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมนี่ อ่ะ ก็สวยงามนะครับเล่มนี้ สี่พัน นะครับมีเล่มเดียวด้วย นะ อ่ะ แล้วก็ในส่วนของมีดหมอหลวงพ่อพัดนะครับ ตรงนี้เนี่ยถาดเนี้ยเล่มละพันห้าไอพันสามหมดเลยนะครับผมนะมันจะเป็นไซส์ หนึ่งจุดห้า นิ้วสาริกาที่เคยรีวิวไปแล้วอาจจะอัปเดตไปไวนิดนึงนะครับ สองจุดห้า นิ้วก็เหมือนกันนะครับนะแล้วก็ สาม นิ้วก็เหมือนกันนะครับจะมีแค่อย่างละสามเล่มนะเอ่อสำหรับเล่มนี้เดี๋ยวผมส่งไปให้ พี่หนุ่มท่าโพชัยนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วคุณแม่ส่งผิดไปให้เล่มหนึ่งเนาะนะครับส่งดำกระดูกไปให้ <laughs> แต่แต่ได้คุยเจรจากันแล้วนะครับก็เดี๋ยวเอาเล่มนี้ส่งไปให้นะครับแต่ต้องขออภัยคุณหนุ่มท่าโพชัยด้วยนะครับนะ แล้วก็ เอออันนี้จากนารายปีหกห้านี้เหมือนจะ เหมือนจะเคยออกรายการไปแล้วเนาะเล่มนี้เหมือนจะติดจองอยู่นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ายังไงนะเดี๋ยวต้องให้คุณแม่ดูอีกทีนะครับเล่มนี้นะ หลวงพ่อเงินครับนะซีนเดิมด้วยอันนี้ ใบมีดจะเป็นเลเซอร์เนาะเคยรีวิวแล้วเช่นกันนะครับอันนี้สี่เก้าเก้านะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าฟรีค่าจัดส่งนะครับเป็นรุ่นบรมครูนะครับปีหกหก นะ อ่ะ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะกับ องค์ฤาษีนารอดครับอันนี้เหล็กน้ำพีนะรับประกันแท้ให้นะครับนะเหล็กน้ำพีมาจากทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์เลยนะครับอันนี้จะเป็น องค์ปู่ฤาษีนารอดด้านบนจะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่ แล้วก็ ไม้ตะพดซ่อนมีดนะครับอันนี้เป็นหัวทองเหลือง นะหนึ่งพันสามร้อย เขี้ยวหมูป่านะครับ เขี้ยวหมูป่าต่ออักขระก็ หนึ่งพันสามร้อย เช่นกันนะครับอันนี้เบอร์โทรของผมเนาะ มีตรงนี้มีดพับนี่ขอคุณแม่ดูได้นะครับมีดพับขอคุณแม่ดูได้ ไม้ตะพดนะครับตอนนี้ นะพันสามทั้งนั้นเลยแต่ตัวยาวนะครับอันนี้ไม่ซ่อนมีดนะหัวทองเหลืองหัวตะกัวแบบที่มีนะครับผมไม้ไผ่เปล่งนะครับไม้ไผ่เปล่งหมดเลย นะอันนี้จะเป็นเขาควายเขาควายแท้ก็จะอยู่ที่ เก้าร้อย เก้าสิบเก้านะครับเอาไปเก้าร้อยพอนะครับส่วนหัวพดด้วงอะไรจริงๆ หนึ่งพันสามร้อย นะนะ อ่ะ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งถัดมานะโอ้โหนี่ชั้นมีดนี่ก็เต็มเลยครับ <laughs> มีดพับชั้นมีดนะครับมีดพับตัวบนนี้ก็จะเป็นแบบตัวสองร้อยห้าสิบครับวันนี้มีค่าส่งห้าสิบบาทนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นเมื่อวานหมดไปแล้วเนาะที่ส่งฟรีให้เมื่อวานไม่ได้กำไรเลย แต่เอากำไรของตัวเองส่งไปบางอันขาดทุนด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ว่าทำให้อย่างที่บอกไปตอบแทนบุญคุณนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น ไฟฉายช็อตนะครับไฟฉายช็อตใครอยากได้ครับมีสองแบบนะครับเนี่ย นะชิ้นละสองร้อยห้าสิบส่งฟรีทั้งคู่นะครับแล้วก็ มีดพับซองแข็งทันโตะนะครับหรือตัวแปดร้อยตัวนี้ก็ยังมีให้บริการอยู่นะครับโอ้โห ฝั่งนี้จะเป็นงานสปาร์ต้าก็มีครับกราฟิกนะ ดูครับทันโตะ นี่ครับโคลัมเบีย นะหรือว่ามีดพับตรงนี้ก็มีอยู่นะครับเนี่ย มีให้บริการอยู่นะครับในส่วนนี้ เนาะอ่ะก็อัปเดตคร่าวๆประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ท่านใดสนใจครับ <coughs> โอ้ยนะสุขภาพไม่ค่อยดีแล้ว ศูนย์หกสามหนึ่งสามศูนย์ห้าสามศูนย์สี่นะครับร้านมีดครูออยดีบริการทุกท่านนะครับพอดีผมทำงานหักโหมไปนิดนึงนะครับทั้งงานโรงเรียนก็ทำแบบเต็มที่เนาะเราได้เงินจากราชการมาเราก็ทำเงินให้เต็มที่ทำงานเต็มที่เหมือนกันนะครับ นะแต่พอกลับมาบ้านกลางคืนก็ทำงานตัวเองเต็มที่เหมือนกันกว่าจะถ่ายคลิปวิดีโอเสร็จกว่าจะอะไรเงี้ยมันก็ดึกมากครับคุณผู้ชมนะครับดึกจนถึงขั้นแบบ บางทีตีหนึ่งตีสองก็มีนะครับตื่นตีห้าตอนเช้าไปทำงานเนี่ยนะครับไปเตรียมตัวทำงานผมก็เลยแย่เลยนะครับร่างกายแย่เลยนะครับเราลืมบอกไปนะครับนี่ เลดหลวงปู่อิ่มครับใครอยากจะได้ลุ้นเนื้อนะฮะ ก็ ติดต่อได้นะครับสี่เก้าเก้าฟรีค่าจัดส่งครับอาจจะว่าไปเมื่อคืนก็ อยากจะทำรุ่นนี้เหมือนกันนะครับเนี่ยเนาะมีอยู่สิบกล่องนะครับ ตะกรุดของหลวงปู่ศิลานะครับ สี่เก้าเก้าเหมือนกัน แล้วก็ศิลาน้ำก็สี่เก้าเก้านะคุณผู้ชมใช่ไหมศิลาน้ำนี่ไม่แน่ใจถามคุณแม่ดูนะครับอาจจะไม่ถึง โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนครับผมพบใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ